การใช้พื้นที่ในการแสดงความสามารถมันไม่ใช่เรื่องผิดหรือไม่ใช่เรื่องที่จะกลัวคนดูถูกว่ามาขอเงินนะที่บ้านขัดสนหรออะไรเงี้ยคือเราเป็นการใช้ความสามารถแรก
ร้องเพลงอยู่ข้างถนน เสียงก็เป็นข้างถนนแล้วนะ จริงเราก็รู้สึก เราก็มีหัวใจอะที่ตรงนี้มันคือโอกาส ใครจะเล่นอะไรก็ได้ ใครจะทำอะไรก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปแคร์ ได้ใช้ความสามารถของตัวเองมาทำให้คนภายนอกได้เห็นว่าเรามีตัวตนนะ
น้อยคนที่จะสำเร็จในงานแรก
สวัสดีค่ะ หนูแพนเค้กอิสรี อิสระวรางกุล อายุ สิบหก ปี อยู่โรงเรียนสายน้ำผึ้ง เป็นนักร้องนำวง Yes Indeed ค่ะ
สวัสดีครับผมเลยศกรตอนนี้อายุ สิบห้า ปีเรียนอยู่สาธิตประสานมิตรเป็นมือกีตาร์โซโล่ครับ
สวัสดีครับผมพรนรากรนะครับอายุ สิบแปด ปีครับเรียนอยู่มหอการค้าเป็นมือกีตาร์แล้วก็นักร้องนำก่อนหน้านี้เราจะยังไม่มีชื่อวงฮะอ่านจากคอมเมนต์ก็เอาคอมเมนต์จากที่คนเมนต์ว่าใช่เลยวงนี้ใช่เลยรวมตัวกันแบบใช่เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งเป็น Yes Indeed ครับผม
คือพ่อแม่หนูเป็นนักดนตรีอยู่แล้ว เขาสนับสนุนด้วย เขาบอกว่าทำอะไรต้องทำให้สุด สิ่งนี้มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ปลดล็อกตัวเองอีกด้านด้วย
เกิดมาก็เจอดนตรีเลยครับมันก็เลยแบบชอบตอนเด็กผมก็เอาฝาม่งฝาหม้อมานั่งตีที่บ้าน
คุณพ่อผมเนี่ยเขาก็เล่นกีตาร์เราก็เห็นตั้งแต่เด็กอะครับซึมซับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มมาจริงจังเขาก็สนับสนุนครับเต็มที่เลย
พวกเราไม่ได้กะเป็นวงตั้งแต่แรก หนูสองคนเป็นพี่น้องกัน อยากที่จะลอง cover กันใน YouTube พอทีเนี้ยมันไม่มีคนติดตาม เราก็เลยอยากจะเปิดประสบการณ์ให้ตัวเอง อยากที่จะให้คนรู้จักพวกเรามากขึ้น เริ่มมาเปิดหมวกสองคนก่อน
ก่อนหน้านี้ผมจะเล่นแค่กีตาร์ให้น้องสาวไงแล้วทีเนี้ยผมรู้สึกว่าการเล่นกีตาร์เฉยอะใครก็เล่นได้ผมก็เลยเริ่มหัดร้องเริ่มอัดคลิปตัวเองลง TikTok วันแรกที่อัดคลิปตัวเองอัดตรงทุ่งนาโหเสียงเหมือนเป็ดมากเลยครับผมได้ไปเที่ยวกาญจนบุรีบอกพ่อว่าอยากไปเปิดหมวกที่ตลาดที่การจัดเลยฮะเอาลำโพงอะไรไปตอนนั้นคนดูประมาณ สามสี่ คนคือพ่อมาเล่าให้ฟังมีร้านค้าด้านนู้นบ่นนะร้องอะไรวะเนี่ยเสียงดังมากรำคาญโอ้โห
พอเราได้ยินเสียงด้านลบเนี่ยเราก็รู้สึกลบไปแล้ว หรือเราไม่เหมาะกับด้านนี้จริงๆ เราก็เลยอยากมาลองทำที่กรุงเทพบ้าง
ตอนแรกๆที่ทำที่กรุงเทพก็ยังไม่ค่อยมีคนดูเหมือนกันครับผมคนดูแค่ตอนตอน sound check อะตอน
เพื่อนๆกันมากกว่า
sound check นี่แน่นเลยฮะพอเริ่มร้องปั๊บไปหมดเลยตอนนั้นไม่ได้รู้สึกเลยครับไม่รู้สึกคาดหวังว่ามันจะเยอะหรือจะน้อยตั้งแต่แรกเราเริ่มกันมามันก็ไม่มีคนดูแล้วมันไม่มีอะไรที่ขาดทุนครับถึงคนตามเราจะไม่เยอะอย่าลืมว่าตั้งแต่แรกคนตามเราเท่าศูนย์หลายๆคนฮะคิดว่าขอทานหรออะไรเงี้ยเราไม่ได้อยู่ดีๆไปนั่งขอผมร้องเพลงผมใช้ความสามารถแลกตรงนั้นมาคือผมไม่ได้บังคับว่าจะให้หรือเปล่าหรือไม่ให้ผมคิดว่าเงินในกล่องมันเป็นแค่ผลพลอยได้ครับผมสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือประสบการณ์แล้วก็การแก้สถานการณ์หน้างาน
ร้องเพลงอยู่ข้างถนน เสียงก็เป็นข้างถนนแล้วนะ สิ่งที่คนพูดมาจริงเราก็รู้สึก เราก็มีหัวใจอะรู้สึกว่าที่ตรงนี้มันคือโอกาส ใครจะเล่นอะไรก็ได้ ใครจะทำอะไรก็ได้ มันเป็นสิ่งที่เราได้มาลองได้ใช้ความสามารถของตัวเองมาทำให้คนภายนอกได้เห็นว่าเรามีตัวตนนะ เรามีมากกว่าที่เขาจะดูถูก พูดให้เรากระทบจิตใจเราได้ เราไม่จำเป็นต้องไปแคร์คำของคนที่ไม่แคร์เรา
ไม่อยากให้ไปจมดิ่งอยู่กับมันน้อยคนที่จะสำเร็จในงานแรก การใช้พื้นที่ในการแสดงความสามารถมันไม่ใช่เรื่องผิดหรือไม่ใช่เรื่องที่จะกลัวคนมองดูถูกว่าขอทานนะมาขอเงินนะที่บ้านขัดสนเหรออะไรเงี้ยคือเราเป็นการใช้ความสามารถแรกเราไม่รู้ว่าโอกาสจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าคนที่เดินผ่านเราจะเป็นใครบ้างเราจะได้ connection มากมายจากตรงนี้เราก็มาทำกันบ่อยขึ้นพัฒนาการเสียงการ perform เปลี่ยนการพูดเปลี่ยนกล้าแล้วก็เก่งในสนามมากขึ้นเราดูคอมเมนต์ในด้านลบน้อยลงคนชื่นชมมากขึ้น
ชวนพี่มังกรมือกลองชวนเขามาเล่นตอนวันคริสต์มาสหลายปีที่แล้วหนูกับเลเป็นเพื่อนกันเลก็เลยขอมาเล่นเห็นมาเล่นอย่างนี้ก็มันสนุกวันลอยกระทงเอชทีเขาก็ชวนพวกเราไปเล่นน้องตรินมือคีย์บอร์ดมาเจอพวกเราวันลอยกระทงเนี่ยเป็น เอฟ ซี วงเราด้วยเราก็เลยได้ร่วมวงกันห้าคนก็กลายเป็น Yes Indeed วันนี้ค่ะ
การมีเครื่องดนตรีครบทุกชิ้นมันทำให้เรารู้สึกสนุกมากขึ้น
และเราก็สามารถเล่นเพลงได้หลายแนว วง Tattoo Color ค่ะ เป็นเพลงที่เราใช้เล่นบ่อย
ซินเดอเรลล่าขาหมูฟ้ารักแรกพบอะไรพวกนี้ครับผม
ชอบเวลาที่คนเขาจอยไปกับเราครับผมเล่นเพลงเพลงนึงเงี้ยแล้วคนแบบกระโดดตามร้องตามหรือว่าพอขึ้นโซโล่ปุ๊บคนแบบกรี๊ดอะไรเงี้ยผมชอบมาก
ได้ฝึกตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งทุกที่มันเป็นที่ที่ทำให้เราได้เจอคนหลายรูปแบบทำให้เราได้ฝึกตัวเองมากขึ้น
ตอนแรกๆอาจจะยังไม่มีโอกาสนะครับผมแต่ก็ได้โอกาสจากผู้ใหญ่หลายๆท่านช่วงหลังเราก็เลยมีโอกาสมากขึ้นได้ออกมาทำได้ออกมาโชว์ได้พื้นที่สยามเอเชียทีคอะไรพวกนี้ฮะไม่ว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีถ้ามันดีก็ถือว่าโชคดีไปถึงมันจะไม่ดีมันก็เป็นบทเรียนนะครับผมอย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับผม ก็มีพี่เอก Season Five ครับผม
พี่เอกซีซั่น พี่เบนชลาทิศ
พี่เบนชลาทิศพี่เฟิร์ส Slot Machine พี่แพทวงเคลียร์ฮะพี่บอยไตแล้วก็
พี่เฟิร์ส พี่แพท
โป้
พี่โป้โยคี
พี่โป้พี่โป้โยคีเพย์บอย
คือผมชอบพี่โป้โยคีเพย์บอยแล้วก็พี่บอยตรัยมากเขาก็มาแจมก็แบบมันดีมากเหมือนได้ดูคอนเสิร์ตพี่โป้แล้วเราก็เป็นมือกีตาร์ให้เขาด้วย
เราได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากเขาการ perform การที่โชว์อาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่าเขาหาอะไรมาทำแก้ไขให้มันสมบูรณ์แบบอย่างหน้างานและแบบมืออาชีพมากเล่นผิดพลาดบ้างแต่ว่าเขาก็หามุกตลกเพื่อให้ไอ้จุดด้อยตรงนั้นกลายเป็นจุดเด่นขึ้นมาให้แฟนคลับรู้สึกไหลลื่นประทับใจแบบคนดูอินตามไปกับเราครับผม
โลกมันเปิดกว้างผ่านไปหลายสมัยแล้ว สิ่งที่เราทำเนี่ยไม่อยากให้ใครขัดความฝันใครไม่อยากให้ดูถูกความฝันของใคร
มันไม่มีใครที่อยากให้ใครมาจำกัดความฝันตัวเองหรือว่าดูถูกด้อยค่าจากสิ่งที่เขาอยากเป็นควรส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจครับ
เข้าใจว่าก็อาจจะเป็นห่วงถ้ามาสายนี้แล้วมันไม่ยั่งยืนให้เขาได้ลองก่อนทำไปให้มันสุดเลยถ้าโอเคก็ไปต่อถ้าไม่โอเคก็หาเวอื่นคืออยากให้ลองก่อนนะครับ